นี่คือสคริปต์บรรยายความยาวประมาณ 1,200 คำสำหรับวิดีโอ YouTube เกี่ยวกับเครื่องบินขับไล่ General Dynamics F-16 Fighting Falcon ของกองทัพอากาศไทยปี 2025 เป็นภาษาไทยสำนวนกระชับชัดเจน และเล่าแบบต่อเนื่องสำหรับการนำเสนอในช่อง Auto Car เครื่องบินขับไล่ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์แห่งยุคสมัยใหม่ของกองทัพอากาศไทยก็คือ General Dynamics F-16 Fighting Falcon หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อ Falcon ผู้ล่าอากาศยานรุ่นปราดเปรียว เครื่องบินรุ่นนี้เข้ามาประจำการในกองทัพอากาศไทยตั้งแต่ทศวรรษ 1980 และจนถึงปัจจุบันในปี 2025 มันก็ยังคงเป็นกำลังหลักที่มีบทบาทสำคัญทั้งในการป้องกันน่านฟ้า การสกัดกั้นภัยคุกคาม และการฝึกยุทธวิธีทางอากาศในระดับนานาชาติ F-16 Fighting Falcon ได้รับการออกแบบโดยบริษัท General Dynamics ของสหรัฐอเมริกาจุดเด่นที่แตกต่างคือการออกแบบตัวเครื่องให้มีความคล่องตัวสูง บังคับควบคุมง่ายมีระบบควบคุมการบิน Fly by Wire ที่ทันสมัยตั้งแต่ยุคแรกน้ำหนักเบาแต่ทรงพลังจึงทำให้เครื่องบินรุ่นนี้เป็นที่นิยมในหลายประเทศทั่วโลก รวมทั้งประเทศไทยที่ตัดสินใจเลือก F-16 เป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่หลัก เมื่อมองที่โครงสร้างภายนอกเครื่องบิน F-16 มีลักษณะเด่นคือการออกแบบปีกสามเหลี่ยมแบบ Cropped Delta Wing ร่วมกับหางดิ่งขนาดใหญ่เครื่องยนต์เดี่ยว Pratt & Whitney F100 หรือ General Electric F110 ให้แรงขับสูงกว่า 23,000 ปอนด์ความเร็วสูงสุดแมท 2 หรือประมาณ 2 เท่าของความเร็วเสียง รัศมีทำการรบมากกว่า 550 กิโลเมตร และเมื่อเติมเชื้อเพลิงเต็มสามารถปฏิบัติการได้ไกลกว่า 1,000 กิโลเมตร สิ่งเหล่านี้ทำให้ F-16 สามารถปฏิบัติการทั้งโจมตีและสกัดกั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในด้านอาวุธ F-16 ของกองทัพอากาศไทยติดตั้งปืนใหญ่อากาศ M61 วูลกันขนาด 20 มิลลิเมตร พร้อมจุดติดตั้งอาวุธมากถึง 9 ตำแหน่งรองรับทั้งอาวุธปล่อยอากาศสู่อากาศ M-9 Sidewinder และ AIM 120 AMRAAM อาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่พื้น AGM 65 Maverick รวมถึงระเบิดนำวิถีแบบเลเซอร์และดาวเทียม JDAM ความหลากหลายของอาวุธเหล่านี้ทำให้ F-16 เป็นเครื่องบินขับไล่ที่สามารถปรับตัวเข้ากับทุกภารกิจได้ สิ่งที่ทำให้ F-16 ได้รับการยกย่องในระดับโลกไม่ใช่เพียงขีดความสามารถด้านอาวุธเท่านั้น แต่ยังรวมถึงระบบอิเล็กทรอนิกส์และเรดาร์ขั้นสูง เครื่องบินรุ่นที่กองทัพอากาศไทยใช้งานได้รับการปรับปรุงอัปเกรดหลายครั้ง ทั้งการติดตั้งเรดาร์ APG 68 V ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลและหลายเป้าหมายพร้อมกัน ระบบควบคุมการยิงดิจิทัล ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ และจอแสดงผลในห้องนักบินที่ปรับปรุงให้ทันสมัยขึ้น ทำให้นักบินมีข้อมูลครบถ้วนในการตัดสินใจขณะทำการรบ สำหรับกองทัพอากาศไทย F-16 มีบทบาทสำคัญทั้งในการป้องกันน่านฟ้า การลาดตระเวนและการฝึกซ้อมร่วมกับประเทศพันธมิตร ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือการเข้าร่วมการฝึกคอบราโก ที่ประเทศไทยจัดขึ้นทุกปีร่วมกับกองทัพสหรัฐอเมริกาและประเทศอื่นๆ ซึ่ง F-16 ของไทยถูกนำมาใช้ในการซ้อมรบอากาศสู่อากาศและการโจมตีภาคพื้นดิน แสดงศักยภาพและสร้างความมั่นใจว่ากองทัพอากาศไทยสามารถปฏิบัติการได้ในมาตรฐานสากล ตลอดระยะเวลากว่า 40 ปีที่ประจำการเครื่องบิน F-16 ของกองทัพอากาศไทยได้ผ่านการปรับปรุงสมรรถนะอยู่หลายครั้ง โครงการ Mid-Life Upgrade หรือ MLU ถือเป็นการปรับปรุงครั้งสำคัญที่ยกระดับเครื่องบินรุ่นบล็อก 15 ให้สามารถใช้อาวุธปล่อยนำวิถีรุ่นใหม่และระบบเรดาร์ที่ทันสมัยขึ้น อีกทั้งยังมีการปรับปรุงห้องนักบินให้เข้ากับยุคดิจิทัลทำให้ F-16 ของไทยยังคงเป็นกำลังหลักที่มีประสิทธิภาพแม้จะผ่านกาลเวลามายาวนาน ในปี 2025 แม้ว่าจะมีการพูดถึงการจัดหาเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ เช่น F-35 หรือไกรเพนรุ่นใหม่แต่ F-16 ก็ยังคงเป็นเครื่องบินที่อยู่แนวหน้าของกองทัพอากาศไทย ปัจจัยหลักคือความน่าเชื่อถือค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาที่คุ้มค่า และประสบการณ์ที่นักบินไทยมีต่อการปฏิบัติการกับเครื่องบินรุ่นนี้ทำให้การใช้งานยังคงดำเนินต่อไปอย่างมั่นคง หากพูดถึงประสิทธิภาพการบิน F-16 มีอัตราเร่งสูงสามารถไต่ระดับจากพื้นดินถึงเพดานบิน 50,000 ฟุตได้ภายในเวลาไม่กี่นาทีความสามารถในการหมุนตัวและหลบหลีกทำได้อย่างน่าทึ่ง เนื่องจากมีการออกแบบตัวเครื่องที่เน้นความคล่องตัว ร่วมกับระบบ Fly-by-Wire ที่ช่วยให้นักบินควบคุมได้อย่างมั่นใจแม้ในสถานการณ์ที่ต้องเลี้ยวหลบแบบรุนแรง นอกจากนั้นห้องนักบินของ F-16 ยังถูกออกแบบให้สอดคล้องกับหลักสรีรศาสตร์ นักบินนั่งในตำแหน่งเอน 30 องศาซึ่งช่วยลดแรงกดจากการบินด้วยความเร็วสูงและแรง G สูง ทำให้สามารถปฏิบัติการได้นานขึ้นโดยไม่เหนื่อยล้าเร็ว มีการติดตั้ง canopy แบบ Single Bubble ที่เปิดมุมมองกว้างทำให้นักบินสามารถมองเห็นได้เกือบ 360 องศาเพิ่มโอกาสในการตรวจจับศัตรูในอากาศ สิ่งเหล่านี้คือรายละเอียดที่ทำให้ F-16 Fighting Falcon ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินขับไล่ธรรมดา แต่เป็นแพลตฟอร์มที่สามารถพัฒนาและปรับตัวเข้ากับความต้องการของกองทัพได้อย่างยาวนาน ประเทศไทยเองก็ได้ใช้ประโยชน์จากคุณสมบัตินี้เต็มที่ ทั้งในด้านการฝึกการป้องปรามและการปฏิบัติการจริง บทบาทของ F-16 ในกองทัพอากาศไทยยังสะท้อนให้เห็นถึงความร่วมมือระหว่างประเทศ ไทยได้รับการสนับสนุนด้านเทคนิค การบำรุงรักษาและการฝึกนักบินจากสหรัฐอเมริกาอย่างต่อเนื่อง ความร่วมมือนี้ทำให้กองทัพอากาศไทยมีความพร้อมในการดูแลและใช้ประโยชน์จาก F-16 ได้อย่างเต็มศักยภาพ เมื่อมองไปในอนาคตแม้ว่ากองทัพอากาศไทยจะต้องพิจารณาการจัดหาเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่เพื่อแทนที่ F-16 ที่ใช้งานมานานหลายทศวรรษแต่ความสำเร็จของ F-16 ก็ได้ทิ้งมรดกสำคัญไว้ทั้งในด้านยุทธวิธี การฝึกนักบินและความภาคภูมิใจของกำลังพลไทย เครื่องบินรุ่นนี้ได้พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าเป็นมากกว่าอากาศยาน แต่คือเสาหลักของความมั่นคงทางอากาศของชาติ ในปี 2025 ทุกครั้งที่มองขึ้นไปบนท้องฟ้าและเห็นเครื่องบิน F-16 ของกองทัพอากาศไทยทะยานผ่านนั่นคือภาพสะท้อนของความแข็งแกร่ง ความพร้อมรบและความมุ่งมั่นในการปกป้องน่านฟ้าไทย เครื่องบินลำนี้ยังคงเป็นสัญลักษณ์แห่งความภาคภูมิใจ และยังคงมีบทบาทสำคัญต่อความมั่นคงของประเทศ นี่คือ General Dynamics F-16 Fighting Falcon ของกองทัพอากาศไทยเครื่องบินที่ไม่เพียงแต่เป็นตำนาน แต่ยังคงมีชีวิตและพลังในยุคปัจจุบัน เสียงคำรามของเครื่องยนต์เส้นทางการบินที่ฉอวัดเฉวียนและการยืนหยัดในภารกิจล้วนบอกเล่าเรื่องราวของนักรบเหล็กผู้พิทักษ์น่านฟ้าไทย และนี่คือเรื่องราวที่ Auto Car ภูมิใจนำเสนอให้ทุกคนได้รับชม คุณอยากให้ผมปรับสคริปต์นี้ให้เป็นสำนวนเร้าอารมณ์แบบสารคดีทีวี หรือให้เป็นสำนวนจริงจังแบบรายงานทางทหารดีครับ AESA radar, which provides superior tracking and resistance to jamming. The Gripen E, in particular, reflects Saab's commitment to keeping the fighter relevant in an era where stealth, networking, and electronic warfare dominate the battlefield. It has enhanced data link system, improved situational awareness too, and the ability to integrate new weapon system with relative ease, ensuring it can meet the challenge of tomorrow's combat environment. In conclusion, the Saab JAS 39 Gripen stands as a remarkable achievement in modern aviation.
It proves that a fighter jet does not need to be the heaviest, most expensive, or most high to be truly effective. Instead, by focusing on agility, advanced avionics, multi-role adaptability, and cost efficiency, Sweden created a fighter that meets its national defense needs while also winning international respect. The Gripen symbolizes strategic independence, demonstrating how a smaller nation can design and field a world-class fighter that competes on the global stage. It has defended Sweden's sky, strengthened allied air forces, and influenced the philosophy of modern fighter design. Whether soaring at supersonic speed, patrolling quietly in peacetime sky, or serving as the backbone of partner nation defense, the Gripen continues to embody the mythological griffin it is named after, powerful, adaptable, and vigilant. For audience at a show, military briefing, or in the pages of aviation history, the Saab Gripen is not just another jet. It is a clear statement that excellence in combat aviation can be achieved through intelligence, balance, and innovation.